ตอนนี้ช่างกำลังขัด หน้ามันอยู่ ใช่ไหมเนี่ย ขัดหน้ามันหรือเปล่าพี่
ใช่ขัดให้มันเรียบ
นี่ขัดแล้ว
คือใช้ได้พักหนึ่งใช่ไหมครับ
ขั้นตอนขัดหรือ
น่าจะเป็นที่ตัวโฟมหรือเปล่าครับ คือใช่ครับ
อันนี้ขั้นตอนขัด
อาจจะเป็นที่ระบบมันชาร์จไม่เข้าจะทำไงครับ
ให้มันเรียบให้ลื่นให้ดูสวยใช่ไหม
ใช่ให้มันดูสวยขัดแล้วมันลื่น
ใช่ครับว่ามันแก้ไขไม่ได้
ซูมใกล้ๆลื่นไหมเนี่ย ลื่นปึ๊ดเลยไหม
นะ เอาจับดูดิ เนี่ยจับมุมนี้เนี่ย ลื่น
<laughs> ช่างจับดีกว่า
เฮ้ยมันไม่เปิดไง
นึกว่ามาขุดหา2ตัว3ตัวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไง
ขัดเอา3ตัวใช่ไหม
ใช่
6ตัวด้วยเนาะ
รางวัลหัวที่หนึ่งแล้ว
<laughs> นี่หนุ่มรูปหล่อ
ตัว
ขัดหา2ตัว3ตัว
ไม่เล็กหรือว่าหนึ่งพวงมาลัย999พวงเลย ถวายพระพรหมเลย
อันนี้ขั้นตอนขัดแล้วก็ทาสีจริงแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ทาสีจริง
จบเลยใช่ไหม ไม่เอา2รอบ3รอบแล้วรอบเดียวจบใช่ไหม
สองทาสีจริงก็ต้องดูตรงไหนไม่ดีก็แต่งเพิ่มนะ
นะ ทาหลายรอบเดี๋ยวขัดงบประมาณหรือเปล่า
มันก็ต้องงานก็ต้องสวยอะ
<laughs> ฝั่งนี้ก็สาวสวยขัด หน้ามันอยู่
พี่น้องไปนี่มันเจาะรูได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ไอ้ตัวนี้
สาวสวยไม่ยอมโชว์หน้าปิดหน้าปิดตา
นะครับ เจาะล่างขึ้นบนไง ไม่ค่อยไง
อันนี้ขั้นตอน
ต้องเจาะแบบไม่กระแทกอ่ะ
ฝั่งนี้ขั้นตอน
ถ้ากระแทกแตก
ฝั่งนี้ขั้นตอนอะไรอ่ะฝั่งนี้ ขั้นตอนอะไรอีก ใส่ หลอดไฟ
ก็ไม่มีนะเขาไม่ได้เจาะ
ไม่ได้เจาะไงเขาไม่ได้เจาะไว้ ตรงนี้ส่วนใหญ่มัน
เดี๋ยวดูนี้เจาะ
ใส่คมหลอดไฟเล็ก
ไม่มีไฟ อันนี้มัน
นี่ฮะ
แต่นี่ทำไมไม่ได้เจาะ ไม่ได้เจาะ
ทำใหม่ เปลี่ยนโฉมใหม่ ในรอบ20ปี ใช่ไหมปุ๋ย ในรอบ20ปีเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่ นี่ช่างก็กำลังขัดหา
ตัวเลข
3ตัวอยู่ เมื่อไหร่จะออกก็ไม่รู้
999พวงเลยพระพรหม รางวัลที่หนึ่ง ปีใหม่นี้ ถูกไหมที่หนึ่งลูกจะมาถวาย
เนี่ยถูกแล้วก็หนีแล้วมั้งนี่
ฮะ ไม่หนีหนีทำไม คนอยู่ในหมู่บ้านนี้รวยกว่าเรายังรวยกว่าเราเยอะถูกไหมหนึ่งเรายังไม่เท่ากันเลย
ฝั่งนี้ก็ ช่างก็ขัด หน้า อะไรให้เรียบเนียมฝั่งนี้ก็ตกแต่งหลอดไฟ หลอด
หลอดไฟไม่หลอดไฟ
รอไฟ
ทำไมสีจับเลยขาหลอดไฟอ่ะ สีแดงปั๊บเลยอ่ะ
เห็นยัง เห็นไหมเดี๋ยวทาสีก็นั่นขึ้นเลยด้วย
หาอะไรเล่นๆเยอะเลยเนาะ ปกติไม่มีแล้วทำใส่ทำไมอีก นี่ต้องมาถ่ายรูป นางแบบนี้เนาะ
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด